ชึบ มานะครับนี่นะครับอาการน้ำดันนะ
No, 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 no.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้นะก็จะมารีวิวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับรีวิว ปัญหานะครับการแก้ปัญหาน้ำดันนะครับ เป็นเครื่องยนต์หม้อน้ำนะครับผม
Okay.
125 cc นะครับเครื่องยนต์ Sonic Honda Sonic 125 cc นะครับผมสำหรับคันนี้ก็ประสบปัญหาน้ำดันนะครับเป็นปัญหา จุกจิกของเครื่องยนต์หม้อน้ำอยู่แล้วนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า อาการปัญหาน้ำดันของเครื่องยนต์หม้อน้ำนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม เดี๋ยวจะให้น้องช่างอเนกนะครับสตาร์ทให้ดูนะ ดูอาการน้ำดันนะครับผมว่าจะดันแรงมากแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับก่อนรับชมนะก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เราจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอ่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปชมกันเลยนะครับว่าอาการน้ำดันเป็นยังไงนะเดี๋ยวน้องช่างอเนก จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ไป let's go ชึบ มานะครับนี่นะครับอาการน้ำดันนะนี่นะครับอาการน้ำดันนะ
No, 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 no.
โอ้โห โอ้ย นี่นะครับ นี่คืออาการน้ำดันของเครื่องยนต์หม้อน้ำนะครับเครื่องยนต์4จังหวะหม้อน้ำนะ นี่นะครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหอันนี้มันไม่ใช่ดันธรรมดานะครับ ดันดันนะครับ ดันคักๆนะครับเส้นนี้ โอ้อาการน้ำดันดัน โอ้ โห <laughs> โอเคอ่ะพอนะครับ โอเคเดี๋ยวชม แล้วก็เบิ่งการแก้ปัญหาน้ำดันของสูตรทางช่างอเนกนะครับต่อไปนะครับผม โอเคนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่กดติดตามให้นะครับขอบคุณหลายๆเลยนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็อันนี้เกินนิดหน่อยนะครับเกินนิดๆเป็นโครง Honda Dash นะครับจาก FC นะครับ FC จังหวัด พะเยานะครับผมที่ส่ง โครง Honda Dash มาให้ช่างอเนกกำลังปั้นโครงวิบากให้อยู่นะครับผมเป็นการดามโครงวิบากนะ Enduro นะครับผมโอเค เดี๋ยวได้รับชมแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับติดตามไว้เลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปติดตามชมการแก้ปัญหาน้ำดันของเจ้า Honda Sonic ของเฮียวิเชียนคันนี้หน่อยนะ ชึบ โอเคนะครับผม
Okay.
แล้วก็ช่างอเนกก็ได้ทำการแก้ปัญหาไปแล้วนะครับสำหรับอาการน้ำดันของ Honda Sonic คันนี้นะ ตอนนี้ก็ให้ช่างเมฆนะครับ เป็นคนตั้งวาล์วใหม่นะครับผม ตั้งวาล์วใหม่นะ ครับสำหรับการแก้นะก็มาถ่ายไม่ทันนะครับผมก็มีการปาดเสื้อสูบเนาะช่างเนาะ แม่นว่าช่างปาดเสื้อสูบเนาะ ปาดฝาสูบนะครับผมครับมีการปาดนะครับปาดฝาสูบนะครับ
Okay.
แล้วก็ เปลี่ยนประเก็นนะครับ เป็นประเก็นทองแดงแท้นะครับผมอัดกาว สำหรับรถยนต์นะครับผม โอ้โหสุดยอดนะครับ ทนความร้อนได้ดีนะครับผม มาเดี๋ยวมาชมก็ได้ทำการประกอบเข้าไปแล้วนะฮะ <laughs> มีอะไรจะบอกท่านผู้ชมไหมครับ น้องช่างเมฆ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะ
จะเสร็จแล้วครับ
<laughs> จะเสร็จแล้วนะช่างเมฆบอกจะเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งหลังแล้วเสร็จนะว่า อาการน้ำดันที่มีเมื่อเปิดคลิปมาครับจะหายไปหรือไม่นะครับผมไปตัดไปตรงนั้นเลยแล้วกัน let's go ชึบมา โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ กับเจ้า Honda Sonic นะครับ ม้าขาวเขียวมรกตนะครับ ของเฮียวิเชียนเขานะ เดี๋ยวช่างอเนกเอาน้ำมาเติมหน่อยครับมา นี่นะครับช่างอเนก ช่างอเนกเป็นคนถอกนะครับ ถอกน้ำเข้าไปเลยนะ นี่นะครับ ถอกน้ำเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมสตาร์ทเลยครับ สตาร์ทเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับผมอาการน้ำดันไม่มีแล้วนะครับผม นี่นะครับ อาการน้ำดันหายไปเป็นปลิดทิ้งนะครับผมโอ้โห โอเคนะครับ เดินเบาอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์เดินเบานะ น้ำก็นิ่งปกตินะครับผม หม้อน้ำทำงานปกตินะ โอ้อุ่นๆเล็กน้อย สีอุ่นๆเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับผม การแก้ปัญหาน้ำดันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม เป็นสูตรของ ทางร้านช่างอเนกแอนด์เซอร์วิสของเราอยู่แล้วนะฮะ แก้ปัญหา เป็นปลิดทิ้งเลยนะครับผม โอเคนะครับ
Okay.
ดูนะครับ เดินเบานะครับ แล้วก็เบิ้ลนะครับ นี่นะครับ โอ้น้ำสื่อจัดลาดเลยนะ ใช้งานปกตินะครับผม โอเค เดี๋ยวนะครับมา อ่ะช่างอเนกบอกท่านผู้ชมหน่อยสิครับว่า ช่างอเนกแก้ปัญหาน้ำดันเนี่ยเครื่องยนต์หม้อน้ำเนี่ยช่างอเนกคิดเท่าไหร่ครับ
1,000 ครับ
ได้ยินตรงกันนะ 1,000 นะครับผมสามารถส่งเครื่องมาแก้ได้นะครับช่างอเนกรับทั่วราชอาณาจักรเลยนะครับส่งมาเลยนะ ทักมานะครับที่เฟซผมจะแปะเฟซของผมไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็กดลงไปใต้คลิปจะมีนะครับลิงก์เฟซของผมนะทักมาได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปโดดเนิน เบาๆเล็กๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมว่าทดสอบ แก้หม้อน้ำ ดันนะครับ ปัญหาหม้อน้ำแล้วจะ บิดแรงดีไหมนะครับอ่ะ ไปชมเลยครับ let's go อ้าวอย่าลืมนะครับแต่ก่อนชมนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ ที่เราจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมไปรับชมการโดดเนินกันเลย let's go
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ครับผม สุดมากนะครับผมสำหรับการแก้ไข หม้อน้ำดันนะครับ ของช่างอเนกแอนด์สวิตของเรานะครับผม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ Facebook ใต้คลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
I gotta say goodbye.